ทำไมกันคนถึงมองว่าการเข้าสู่ภาคเอลบาฟของวันพีชในตอนนี้เนี่ยมันดูจืดชืดเนื้อเรื่องนั้นมันดูยืดเหลือเกินมันดูไม่สนุกนะครับเหมือนที่ทุกคนนั้นคาดหวังกันเอาไว้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าปัจจุบันนี้วันพีชนั้นเข้าสู่ภาคเอลบาฟนะครับซึ่งเป็นหนึ่งภาคเลยนะครับที่แฟนคลับวันพีชนั้นเฝ้ารอมาอย่างยาวนานนะครับแต่ประเด็นเลยก็คือเนี่ยจะเรียกว่าดราม่าดีหรือเปล่าเอาจริงผมไม่อยากจะเรียกว่าดราม่าแต่ผมอาจจะเรียกว่านะครับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลมันแตกต่างกันออกไปคือมันมีประเด็นที่ว่านะครับคือมีหลายคนมองว่าเข้าภาคเอลบาฟผลนี้เนี่ยทำไมมันดูจืดชืดเหลือเกินนะครับมันดูไม่ยิ่งใหญ่และการสมการรอคอยนะครับซึ่งเอาจริงถ้าถามผมนะผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะสำหรับผมนั้นเนี่ยค่อนข้างชินกับ feeling ของวันพีซนะครับที่ต้องติดตามเป็นสัปดาห์สัปดาห์นะครับคือมันจะแตกต่างกันนะกับสมัยแบบเมื่อก่อนเลยสมัยวันพีซก่อนเข้าแกนไลน์อะช่วงนั้นเนี่ยเราอ่านรวดเดียวจบถูกไหมอันนั้นเนี่ยมันก็จะดูเนื้อเรื่องดำเนินไวแต่พอเป็นรายสัปดาห์ปั๊บเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่คนอ่านสักพักจะเกิดความเคยชินว่าอ่าวันพีซ step การเล่าเรื่อง step การดำเนินเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นประมาณนี้นะครับคือเอาจริงเนี่ยมันมีช่วงวันพีซที่ยืดหรือเปล่า feel แบบว่าดำเนินเนื้อเรื่องแบบโคตรโคตรน่าเบื่ออ่ะมันก็มีในจุดนั้นนะครับผมก็พูดตรงๆเลยนะครับไม่ fake นะครับมันมีพันกว่าตอนยังไงก็แล้วแต่มันก็จะต้องมีช่วงหนึ่งนั่นแหละที่วันพีซรู้สึกเนื้อเรื่องนั้นมันยืดเหลือเกินแต่วันนี้ผมจะมาพูดแหละครับว่าทำไมกันนะครับคนถึงมองหรือว่าคิดว่าภาคเอลบาฟนั้นถึงดำเนินเนื้อเรื่องนะครับไม่เป็นตามที่คาดหรือไม่ว้าวอย่างที่คิดนะครับซึ่งผมนั้นก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นของคนอื่นหรือแม้กระทั่งนะครับหาเหตุผลว่าทำไมคนนั้นถึงคิดแบบนี้กันแล้วก็ย้ำเตือนว่าไม่ได้คิดแบบนี้กันทุกคนนะก็จะมีบางส่วนนะครับที่รู้สึกทั้งชอบแต่แน่นอนว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ทั้งชอบและไม่ชอบที่แตกต่างกันออกไปด้วยเรื่องแรกที่ผมมองเลยเนี่ยผมมองว่าความคาดหวังของคนดูเนี่ยในการอ่านภาคเอลบาฟนั้นเนี่ยมันมากเกินนะครับก็คือความคาดหวังมันเยอะอันนี้ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าโอ้ยเอลบาฟมันก็ถูกปูมาตั้งแต่เกาะลิตเติ้ลการ์เด้นยี่สิบกว่าปีเป็นภาคนะครับที่อุซปนั้นอยากจะไปเหลือเกินเป็นภาคที่เรารู้ว่ามันต้องยิ่งใหญ่แน่นอนกับการเจอนะครับเผ่าคนยักษ์นะครับไอเนี่ยมันเป็นความคาดหวังที่สูงมากๆสำหรับแฟนคลับวันพีซเมื่อเกิดความคาดหวังสูงนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องนั้นปูมาไม่ได้ว้าวนะครับแบบว้าวๆเลยแบบที่เราคาดคิดมันก็ไม่แปลกที่หลายคนนั้นจะรู้สึกผิดหวังนะครับอ่ะจริงๆเนี่ยมันก็มีกรณีตัวอย่างนะอ่ะอย่างภาควาโนะภาควาโนะเป็นหนึ่งภาคที่แฟนคลับวันพีซนั้นเนี่ยโอ้โหเฝ้ารอในการรับชมเลยเพราะว่าอาจารย์โอดาพูดเองว่าจะเป็นภาคที่อาจารย์แกนั้นอยากจะวาดมากที่สุดและจะเป็นภาคนะครับที่เป็นธีมของญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นภาคที่โซโลนั้นจะโชว์เฉิดฉายแบบสุดๆเลยแต่พอเอาจริงๆแล้วพอเข้าภาควาโนะเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าช่วงแรกของภาควาโนะนั้นโอ้โหค่อนข้างอืดแล้วก็ยืดมากๆเลยแล้วก็ภาพรวมของภาควาโนะจากที่ผมเนี่ยทำช่องมาหลายปีนะครับก็รับรู้นะครับถึง feedback ดีว่าภาควาโนะนั้นเนี่ยหลายคนก็รู้สึกผิดหวังผิดหวังตรงที่ว่ามันไม่ได้ดีนะครับเหมือนที่พวกเขาคาดเอาไว้กับการที่ลูฟี่นั้นปะทะกับไคโดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นไอ้ช่วงแรกก็ยืดเหลือเกินช่วงหลังนั้นก็เร่งเหลือเกินนะครับมันดูไม่ smooth สักเท่าไหร่ นั่นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเออมันเป็นความคาดหวังของแฟนคลับวันพีซว่าภาคเอลบาฟมันจะเป็นแบบนั้น แต่ผมก็อยากจะพูดว่าจริงๆมันก็ผ่านไปไม่กี่ตอนเท่านั้นเองนะเราอาจจะคาดหวังว่ามันต้องว้าวเลยในช่วงแรกแต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าวันพีซเป็นมังงะที่มันยาวมากๆคือมันเป็นมังงะที่ปูเนื้อเรื่องอย่างยาวๆนะครับซึ่งวันพีซมันก็เป็น step นี้มาโดยตลอดเลยถ้าโอเควันพีซเป็นการ์ตูนหรือมังงะหนึ่งเรื่องนะครับที่แบบโอ้โหเนื้อเรื่องเร็วแล้วก็อะไรต่างๆว้าวมาโดยตลอดอันนั้นผมเข้าใจนะว่ามันเป็น step ของวันพีซที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรกเริ่มแต่วันพีซมันเป็นแบบนี้ไงมันก็คือเล่าเรื่องไปช้าๆค่อยๆเล่าเรื่องนะครับแล้วก็การเล่านั้นจะมีการหยอด Easter egg หรือบางสิ่งบางอย่างให้พวกเรานั้นได้ว้าวโดยตลอดจึงทำให้สำหรับผมนั้นอ่ะก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแต่ผมก็เข้าใจในส่วนคนที่คาดหวังว่าเนื้อเรื่องนั้นมันจะต้องดีจริงๆสำหรับภาคเอลบาฟหรือแม้กระทั่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งสำหรับผมผมมองว่าภาคเอลบาฟนั้นนะครับเมื่อเทียบนะครับกับสองหรือสามภาคหรือสี่ภาคก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าเป็น Egghead วาโนโฮเค้กหรือเดโรซาผมมองว่านะครับเอลบาฟนั้นอ่ะช่วงแรกในการปู หนึ่งถึงสอง ตอนแรกนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ว้าวเทียบเท่ากับพวกนั้นนะครับเพราะพวกนั้นเนี่ยถ้าเรามองจริงๆแล้วมันว้าวตรงที่ว่าพวกเรานั้นตื่นเต้นพวกเรารู้ว่ามันจะเป็นการต่อสู้กับบุคคลที่เรารู้ว่าแม่งเก่งแน่นอนอย่างเดโรซาเป็นการปูเพื่อสู้นะครับกับโดฟามิงโกหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดหรือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหโฮเค้กวาโนะนะครับเราได้รู้ว่าเนื้อเรื่องนั้นกำลังปูเข้าสู่นะครับการต่อสู้จักรพรรดิหรือแม้กระทั่งเอ็กเฮดเองนะครับที่เรานั้นไม่ได้คาดหวังอะไรแต่มันเป็นการปูเนื้อเรื่องนะครับสู่ด็อกเตอร์เวก้าพังบุคคลที่เราเฝ้ารอนะครับและเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลกวันพีซมันก็เลยว้าวมากกว่าณจุดนี้แหละครับส่วนเอลบาฟล่ะผมมองว่าไอตอนเข้าภาคมาเนี่ยเรายังไม่ได้รู้จุดหมายปลายทางเลยว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับเพราะว่าเข้ามาพวกลูฟี่ก็มาแบบกงๆมึนๆเหมือนแมลงสาบอ่ะคือพวกเขาเหมือนจะเมามานะครับและตอนนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสรุปแล้วอยู่เอลบาฟจริงๆหรือเปล่าจึงทำให้สำหรับผมนั้นอ่ะมันก็เลยรู้สึกไม่ได้แปลกใจอะไรสักเท่าไหร่ว่าเออมันจะดูไม่ว้าวเมื่อเทียบกับภาคก่อนหน้านะครับแต่ผมย้ำว่าไอ้คำว่าว้าวไม่ว้าวเนี่ยมันก็แล้วแต่บุคคลนะปัจเจกบุคคลเลยอย่างผมเนี่ยผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะผมรู้ว่าเฮ้ยมันเพิ่งเริ่มต้นเองเดี๋ยวเราไปพิสูจน์รอได้นะครับผมรอได้เลย ยี่สิบสามสิบ ตอนนะครับหรือว่ารอจบแล้วเรามาแบบบทสรุปกันว่าดีหรือไม่ดีอันนั้นผมมองว่ามันก็จะดูแฟร์มากกว่าในการรับชมสำหรับเกาะนี้หรืออีกมุมนึงนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยตีภาพหรือวาดฝันไว้เลยอย่างผมเนี่ยก็วาดฝันไว้ว่าเข้ามาเอลบาฟปั๊บคงจะเจอคนยักษ์เยอะๆเลยนะครับแล้วก็คงต้องมีสู้กับคนยักษ์เลยมาถึงคนยักษ์เยอะๆเราได้เห็นนะครับมุมมองต่างๆของคนยักษ์มีทั้งคนยักษ์ที่ดีหรือไม่ดีหรืออะไรก็แต่ได้เห็นนะครับบ้านเมืองของเอลบาฟนะครับแต่พอมาจริงๆแล้วมันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดไงไม่แปลกนะครับที่จะรู้สึกผิดหวังว่าเฮ้ยมันไม่ดีเหมือนที่เราคาดคิดเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่าเอออยากจะเข้ามาเห็นเนี่ยว่าจะมีคนยักษ์แปลกๆมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเข้าสู่แบบว่าอาณาจักรใหม่ไปเลย feeling ใหม่ไปเลยนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรานั้นไม่ได้เห็นนะครับแบบเต็มรูปแบบว่าเอ้ยเผ่าพันธุ์เขาอยู่กันยังไงนะในวันพีซ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้ผมมองว่ามันเป็นปัญหามานะครับตั้งแต่เกาะเอ็กเฮดก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือศัตรูที่ลูฟี่หรือพวกกลุ่มหมวกฟางเจอนั้นน่ะมันดูแบบอ่อนเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับสเกลพลังของพวกกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้ลูฟี่เป็นจักรพรรดิกลุ่มหมวกฟางนั้นเจอนะครับระดับแบบมือขวามือซ้ายจักรพรรดิมาแล้วลูฟี่เจอระดับไคโดจักรพรรดิมาหรือแม้กระทั่งห้าผู้เฒ่ามาแล้วแต่พอมาภาคนี้ปั๊บอ้าวต้องไปตีอะไรต้องไปตีไอ้แมวที่กลายเป็นสิงโตบ้างนะครับไปย่างกระต่ายกินนะครับหรือไอ้ล่าสุดเนี่ยที่ใช้ร่างเกียร์ห้าเลยนะในการต่อยงูซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับจริงๆไม่ต้องเกียร์ห้าก็ได้แค่เกียร์สองนะครับหรือเกียร์สามเนี่ยก็เหลือแหล่แล้วมันจึงทำให้นะครับมันดูไม่ค่อย make sense ไงลูฟี่นั้นทำไมต้องใช้ถึงกับร่างเกียร์ห้าเลยในการต่อสู้กับพวกนี้คือเมื่อตัวละครเก่งขึ้นปั๊บนะครับแล้วเจอตัวละครที่มันมากากอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับคือไม่สามารถต่อกรกับลูฟี่ได้และเอามาต่อสู้กันปั๊บเนี่ย feeling มันไม่ได้พอ feeling มันไม่ได้ปั๊บมันก็รู้สึกผิดหวัง fail fail ไปนะครับว่าเฮ้ยร่างเกียร์ห้ามันต้องสู้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับศัตรูพวกเนี้ยจริงๆนะครับอย่างที่ลูฟี่พูดกับอูซบแหละว่าอูซบจัดการได้คือแค่อูซบยังจัดการได้เลยแต่ลูฟี่นั้นเนี่ยมันจำเป็นด้วยเหรอนะครับที่ต้องใช้พลังระดับนี้ในการต่อสู้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ไม่แปลกเลยนะครับเหมือน feel เราเล่นเกมอย่างเงี้ยโอ้โหเราเก่งแทบตายนะครับไปเจอบอท easy อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่สนุกนะครับอันนี้ไม่แปลกนะครับพวกพระเอกเก่งขนาดนี้เจอศัตรูที่ไม่สมน้ำสมเนื้อนะครับกับการที่เข้าภาคเอลบาฟมาที่ปูว่าเฮ้ยคนยักษ์มันเก่งนะพอเข้ามาปั๊บเจอแบบพวกงูพวกอะไรพวกเนี้ยโอเคแหละผมเข้าใจนะว่าในเชิงการเล่าเรื่องเนี่ยมันต้องปูแบบนี้ผมเข้าใจอาจารย์โอดะดีเลยแต่ประเด็นเลยบางคนอาจจะไม่เข้าใจในจุดนี้นะครับมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่ารู้สึกว่าการดำเนินเนื้อเรื่องนั้นดูจืดนะการดำเนินเนื้อเรื่องนั้นนะครับดูยืดยืดช้าๆนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับมันก็แล้วแต่คนเลยซึ่งสำหรับผมอ่านถ้าผมพูดโดยส่วนตัวนะผมยังรู้สึกว่าโอเคนะสำหรับภาคนี้ในการเข้ามาคือมันเข้ามาสำหรับผม feeling เนี่ยมันเหมือนการผจญภัยดีมันเหมือนว่ากลุ่มหมวกฟางตอนนี้เองไปอยู่ไหนวะเองไปทำอะไรกันมาและกำลังเจออะไรอยู่มันดูเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ดีนะครับที่กลุ่มหมวกฟางนั้นได้เจอนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกแบบว่าแล้วตอนที่กลุ่มหมวกฟางที่ไหนอยู่เอลบาฟหรือเปล่าหรืออยู่ที่ไหนกันแน่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มารุมมาตุ้มอยู่ในตอนนี้ซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าเป็นการเปิดภาคที่ดีมันไม่ได้เป็นการเปิดภาคแบบอลองอะระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับแต่มันเป็นการเปิดภาคนะครับที่รู้สึก feeling ผจญภัยซึ่งผมเนี่ยเคยบ่นจะเรียกว่าบ่นเลยเคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟนเพจผมเองนะครับหรือพูดใน YouTube เลยเนี่ยว่าผมรู้สึกว่าวันพีชช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ได้มี feeling กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางผจญภัยแบบเนี้ยเช่นนะครับเป็นการหยอกล้อกันของอูซบลูฟี่หรือเป็นการพูดคุยกันหรือมีช็อตแบบว่าฮาๆแบบเนี้ยของกลุ่มหมวกฟางช่วงหลังๆไม่ค่อยมีเพราะว่าในเรื่องช่วงหลังของวันพีชเนี่ยตั้งแต่เจอเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับไล่มาเลยตั้งแต่หลัง time skip มาผมมองว่าโอ้โหเนื้อเรื่องมันเครียดมาโดยตลอดเลยต้องเจอกับพวกไคดงไคโดสี่จักรพรรดิมันเครียดมากๆเลยทำให้นะครับ feeling หรือ mood แบบนี้เนี่ยพอมันมีสอดแทรกเข้ามาในก่อนหน้าเนี่ยมันดู feeling ไม่ได้แต่อันเนี้ยพอสำหรับผมนะผมมองว่า feeling มันได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เจอตัวที่เก่งขนาดนั้นพอเป็นการต่อสู้ปั๊บเนี่ยอ่ะมันออกแนวฮาๆออกแนวตองๆนะครับซึ่งมันเป็นรากฐานนะครับหรือว่าเป็นรากของวันพีชเลยด้วยซ้ำที่เรานั้นได้ตามอ่านมาตั้งแต่แรกวันพีชแรกๆก็อย่างนี้แหละก็ตลกโปกฮานะครับและหลังๆเนี่ยมันเพิ่งมาจริงจังซึ่งก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับซึ่งผมเชื่อว่า ไอการดำเนินเนื้อเรื่องแบบเนี้ยมันอาจจะดู smooth มากกว่านะครับหมายความว่าเนื้อเรื่องมันไม่จำเป็นต้องเครียดตลอดเลยร้อยตอนพันตอนมันก็ต้องมีช็อตที่ down ลงมาบ้าง smooth ในการดำเนินเนื้อเรื่องในท้ายที่สุดแล้วนะครับขอให้คงเอกลักษณ์ความเป็นวันพีชอยู่สำหรับผมก็โอเคแล้วและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคิดว่าวันพีชเนี่ยมันดำเนินเนื้อเรื่องยืดหรือเปล่านะครับไม่ต้องภาคเอลบาฟก็ได้ภาคอื่นก็ได้ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีความคิดเห็นที่หลากหลายและแตกต่างกันแน่นอนในใต้คลิปนี้นะครับเพราะหลายคนนั้นคงมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นประเด็นใดหรือประเด็นหนึ่งนะครับอ่านทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ